วันนี้มามีมีอะไร ดู
วิ่งไปละอันเบอ
วันนี้เราจะมาทำ
ทำหน้าก่อน
อ้า ใครอยากทำบ้าง
หมาหมา
เขาเรียกว่าอะไร
หมาไม่เปียวอันนะ
หน้ากาก lion เดี๋ยวมีแจกอุปกรณ์กันนะคะ
หมาไม่หมาไม่เปียวอัน
ใช่แล้วมันมีเป็น lion อุปกรณ์เราใช้อะไรบ้าง
หมามันเปียวอัน
one two
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะเป็นหมามี lion กับ baby lion กันนะคะ
ไปกันนะคะ
อุปกรณ์เราใช้
ไหน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรจานอะไร
หมาไม่ อันหมา
จานกระดาษ จานกระดาษค่ะ แล้วก็ มีกาว กาวไว้ทำอะไรคะกลูไว้ทำคะกลู เอาไว้ทำอะไรเอ่ย อันนี้กาวไว้ทำอะไร
หมาหมาไม่มีสามอัน
กาวเอาไว้ติดใช่ไหมคะ ต้องเหนียวเหนียวนะ
เดี๋ยว
แล้วก็ มามีมีกระดาษสี นี่มามีตัดไว้ให้แล้ว
กระดาษจะเอา
อันนี้ไว้ทำอะไร
กระดาษ
เอาไว้ทำหน้า lion ใช่ไหม
น้ำ
ตัดเป็นเส้นๆใช่ไหมคะ ทำหน้า lion นะ โอเค เดี๋ยวมีตัด จานให้ทีละคน แกะอุปกรณ์ ใครแกะอุปกรณ์ต้องตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวตัดหน้าออกก่อนเนาะ พอมีตัดหน้าก่อนมีลืมมามีไม่ได้ตัดมาให้ก่อนเลย ว่าเสียเวลา แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยใช้เวลานานเลย
มันจะดีนี่มือหมามีนะ
จะหนีบมือมามีไหม
นี่ ไปบนหัวละ
มีอะไรบนหัวคะ อ้าวนี่ ตัด มามีตัดเสร็จแล้วคะ เอาจานกระดาษมาตัดเป็นให้เขาเป็นรูก่อนนะคะ ตัดตรงกลางออกนะ แล้วเราก็ได้จานกี่ใบ
สิบ
นับสิ one
Two,
two
three, four.
four กี่คน
เจ็ด
อ้าว รับกระดาษค่ะ ส่งให้พี่พิมพ์ค่ะ ของพี่เพลินค่ะ ของพี่เพลงค่ะ ของพี่คำค่ะ อุปกรณ์อันต่อไปคือใช่
อุ้ย
อันนี้คืออะไรคะ
กา
กาวเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
กาจะเอา
เดี๋ยว เอาไว้ทากาวเดี๋ยวก่อนนะ ขอมีดูก่อนแกะหรือยัง โอเค รอก่อนนะคะ อันหนึ่งอันนี้อะไรวัน กี่อันคะ ทุกอย่างเราต้องมีกี่อันเนี่ย มีต้องแกะตรงนี้ก่อนเพราะไม่งั้นกาวเขาออกมาไม่ได้นะคะ อันที่สอง เย่ อันที่สาม แกะก่อนนะคะ ถ่ายตอนเช้าหน้าไม่สวยเลย
มันไม่โยน
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
มันไม่โยน
อ๋อหล่นโอเคแบบนึง ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่ได้ต้องเก็บเอาไว้ไหมหรือต้องปิดมันแม่
ไม่ต้องก็ได้มาเพราะว่ามัน
ฮะ
ใช้แล้วก็ไม่ต้องปิดแล้วอ่ะส่งให้พี่พีมค่ะ ของพี่เพลิร์นค่ะ ของพี่เพลงค่ะ แล้วก็ของพี่พาวค่ะ พี่พีมแบบนี้ขอเก็บ
ขอบคุณค่าก่อนสิ
แป๊บหนึ่งนะคะ
มามีอันนี้กด
หนูต้องขอบคุณค่าด้วยรู้ป่ะ
มามีอันนี้กดได้ไหม
เปิดได้ไหมเปิดได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะทากาวกันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำ lion เดี๋ยวใครทำหน้า lion ให้แบบนี้ดูสิแล้วทำหน้าอะไรอุ้ยหน้า
ว้า ว
lion ใครน่ากลัวที่สุดเลย
วิว่า
เย้
ไอ้เปิดได้ไหม
อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำ lion นะคะ ใครอยากได้บ้างคะ
อันนี้
อ้าวมามีแจกให้พี่ทีมก่อนนะคะ
มามามีมามีพาจุ่ม
อันนี้ของพี่เพลิร์นนะคะ เก็บกระดุมก่อนนะคะ อันนี้ของพี่เพลงนะคะ ของใครหมดแล้วเดี๋ยวมาเอาจากมามีอีกนะคะ อันนี้ของพี่พาวค่ะ ไหนดูซิเราทำยังไง ทากาวเปิดฝาก่อนอ่าพี่เพลงเก่งมากดู เปิดฝาพี่เพลงทากาวตรงนี้ ทาที่กระดาษอย่างนี้ เสร็จแล้วก็แปะอย่างนี้ แปะเขาเป็นอย่างนี้นะ
ไฟเลย
ทาฝาหล่นไหนแปะสิ แปะแบบไหน แปะแบบนี้ดู แปะให้เขาออกมาเป็นแบบนี้เขาเป็นหมามีเป็นหมามีไลออนใช่ไหม แล้วทำต่อลองทำกันเร็ว แล้วแปะด้านหลังค่ะ แปะด้านนี้ แปะตรงนี้ เพราะเราจะเอาสีเหลืองขึ้นใช่ไหมเราเอาสี yellow ขึ้นใช่ไหมคะพี่พาวทาตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่โอเคอ่ะเสร็จแล้วก็แปะแบบนี้นะ แปะโอเคต่อไป ทาอีกทาอีก แล้วก็แปะ ดูสิ อ่าทำเองนะคะ เดี๋ยวนี้ดูของพี่เพลงก่อนนะคะ พี่เพลงพี่เพลงทาเดี๋ยวนี้สอนโอเคทานะเสร็จแล้วแปะ
เนี่ยมันไม่ปวดอะไร
จะประสบความสำเร็จไหมอ่าเอาสีอะไรบ้าง
อ่า
อ่าอ๋อมามีเปิดพี่เพลงพี่เพลงพี่พิมเปิดไม่ได้หรอคะโอเคพี่พิมทาตรงนี้นะมีสอนก่อนนะจ๊ะ นี่ก็ทา จุ๊บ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 อ่าแล้วแปะ แปะ
อ่ะมันไม่มาอยู่
แปะ มันเลอะเหรอคะ พี่พาวกดเบาๆเนาะเดี๋ยวมามีทาให้ พี่เพร์ลทำได้ไหมคะ อุ้ยพี่เพร์ลไม่เปิดตรงนี้ค่ะ อ่ะ เพร์ลทาตรงนี้นะคะพี่พาวรอมีแป๊บหนึ่งนะลูก แล้วแปะ ต่อ พี่พิมพ์ทำต่อ อ่ะ
เอ๊ะมันไม่พี่จะไปด้วย
ไหนพี่เพลงทำอะไร
แต่อัน
ไม่ใช่เพลงต้องทาที่นี่ ทาตรงนี้อ่าแล้วก็แปะไลออนตรงนี้
มันจะเอาฝาให้เปิด มันจะเอาฝา
อ้าวทำเดี๋ยวมีตรวจนะคะ ตรวจเร็วระหว่างทำมีจะกระโดดตบต่อ <laughs> ออกกำลังกายค่ะ นับหนึ่งร้อยทีนะคะ นั่งลง
จะมาเหมือนกันค่ะ And this for me. And this. And I. And this.
อ่าพี่เพิร์นทำอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้ดูทีวีมาไม่เสร็จแล้วก็วิ่งเห็นบัตเตอร์
แปะสี yellow นี่ เห็นอะไรนะ
วิ่งดูทีวีมาเสร็จแล้วก็วิ่ง
นี่ทำแบบนี้นะพี่เพิร์น
เสร็จแล้วก็วิ่งเห็นบัตเตอร์ตรงนู้น
อ่ะพี่เพิร์นทำสิ
มามีเอาไป
เร็วเดี๋ยวเราหน้ากากเราจะเสร็จแล้ว
เอา
yellow
ไม่มือเยอะ
มือเลอะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมิทาล้างมือทีเดียว
ก็เหนียวเหนียว
ใช่เขาเป็นกาวเขาเหนียวเหนียวเพราะเขาเอาไว้ติดใช่ไหม
เหนียว
เหนียว ไหนดู
มีสีแล้ว
อ่ะมามีทากาวแล้วพี่พาวพี่เพลิร์นพี่
แต่ไม่มีสี
พี่พีมแปะเลยนะแปะอย่างนี้ พี่เพลงเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังไม่สีแต่ใกล้จะสีแล้วนะ
พี่พิมพี่พิมแปะเองแล้วแปะเองค่ะ ไหนของพี่เพลงเป็นยังไงคะ โอ้พี่พาวตั้งใจมาก
ตั้งใจของ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะหยิบขนม Uncle Prince มาให้แล้วเร็ว พี่เพลงแปะ
มันก็มีความพูดด้วย
เขามี bubble ด้วย
มามาไม่มาเยอะนะคะ เหนียว
มันเหนียว
ไม่มาเยอะ
มันเลอะไหนหนูก็ทาค่ะ พี่พาวทาเยอะๆอย่างนี้เลยนะ ทาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่พาวเอากระดาษแปะเลย พาเอากระดาษแปะ นี่ แปะอย่างนี้ อ่า
Is under.
ไหนดูสิ ประสบความสำเร็จไหมพาวเสร็จแล้วพี่เพลงอะคะ
พี่ฉีดยา
พี่เพลงยังเพลงเหลือนิดนึงทาตรงนี้ก่อน
พี่ฉีดยา
นี่เพลงอยู่ตรงนี้ พี่เพลงเหลือนิดนึง <laughs> เดี๋ยวใครเห็นของพี่พาวบ้างดูพี่พาวโชว์เร็วพี่พาวโชว์ พี่พาวโชว์พี่เพลิร์น ไหนพี่พาวทำให้เพลิร์นดูซิพี่เพลิร์นอยากทำแล้ว
ขาพี่พีไปไหน อันนี้ ไอ้เอาปิดไม่ได้อ่ะ ใช้ตังค์
เสร็จยัง
ใช้
ของพี่พิมพ์เสร็จยัง
ใช้ตังค์ใช้ใช้
ของพี่พิมพ์จะเสร็จแล้ว
ตุ้มหูด้วย ใช้ตุ้มหูด้วย
โอ้เสร็จต้มหูด้วยแล้วของพี่พิมพ์จะเสร็จแล้วอุ้ยมันไม่พอเลยอุ้ยผิดด้านปี๊บ
นี่อยากเป็นอีตุ๊กตา
ปึ๊บอ้าวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มันไม่เจ้าอีก
ใช่เดี๋ยวมีเอาให้อีกมีเอาให้พี่เพลิร์นด้วย
ก็ไปไหนเก่า
นี่อ่ะ กาวนี่ไงคะกาวอ่ะ
ไอ้เขามามีปะ
กาวอีกหน่อยฮะ
มัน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 
มันมันไม่มีเหรอคะ
อัน
เพิ่มใช่ไหม ชุบ
อัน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 ด้วยอันอันนี้ด้วย
เพลง ฮะ อ่าทาค่ะ
อืมไม่เยอะ
มันเลอะไม่เป็นไรค่ะนี่ไงมันมีทาสีเหลืองให้ เห็นไหมเดี๋ยวของพี่พาวก็เสร็จแล้วมีขอกระโดดเชือกอีกรอบนึงนะลูกสอง